สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ไหนเอ่ย
สวนสัตว์ค่ะ
มาดูอะไรเอ่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนสัตว์อุบลราชธานี บนพื้นที่ 1,217 ไร่นะครับ เราใช้เวลาในการรับชม1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ
วันนั้นเรามาสวนสัตว์แต่เราถ่ายกับพี่ฮิปโปนะคะ
โซนแรกนะครับจะเป็นโซนสัตว์เท้ากีบของไทยนะครับ
ค่ะ
จะได้แก่ประเภทกวางนะครับกวางป่าละองละมั่งเก้งแดงแล้วก็เนื้อทรายนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูสัตว์กันนะคะ
ช่วงข้างหลังอาจจะเก้งเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
เรากำลังนั่งรถ เรากำลังนั่งรถไปชมใช่ไหม มีสะพานอิงฟ้า
แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยนะครับ ที่อยู่ใน
ตัวอะไรอะม้าเหรอ
กว้างค่ะลูก
ไม่ใช่มันคือเป็ดกวางเขาเพศผู้
ค่ะ
แม่ มีตัวที่มันตัดเขาด้วย
ค่ะ เขาตัดเขาไงคะ
เขา
แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นละองกะละมังนะครับละองเพศผู้นะครับละมั่งเพศเมียนะครับ
ถ่ายได้ใกล้มากเลย
ที่อยู่ในกรงตะข่ายด้านขวามือนะครับ จะเป็นเก้งแดงนะครับ
น้องอิงฟ้าดูฝั่งนี้แล้ว
ตัวเล็กๆนะครับอยู่ในป่านะครับ ขนสีส้มแดง แล้วก็ด้านหน้าซ้ายมือนะครับ จะเป็นกวางป่าเพศเมียนะครับ
กวางป่าเพศเมีย
เป็นไงลูก ค่ะ เยอะมากเลย
ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นกวางป่าเพศผู้นะครับ มีนิสัยดุร้ายนะครับ จับขังเดี่ยวนะครับตัวนี้
นี่จะเป็นกวางป่าเพศผู้ค่ะ ดุร้ายนะ
ดุร้ายอ่ะดุร้ายมากเลยอ่ะ มันดุร้ายมากเลยอ่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นสัตว์เท้ากีบต่างประเทศนะครับ ได้แก่กวางบาราซิงนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ แล้วกวางซิก้านะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อินเดียเลยเหรอเนี่ย น่ารัก
ครับ
นี่ไงคะ
ครับด้านซ้ายมือนะครับ ตรงโคนหางจะเหมือนรูปหัวใจ ผมรักคุณ
ก็มีทางนี้ก็มีอ่ะ
มานี่แล้ว มานี่แล้ว
แม่ตามแม่ด้วยอ่ะ สวย กวางมันละ เขามันยาว เขามันยาวเหมือนกวาง
ขาอะไรคะ
ถ้าหูมันมีใช่มันเป็นเส้นแสดงว่าเขาขายเหรอคะ
ขายอะไร
กับแม่มันกวางมันใหญ่มากเลยแม่ใช่แล้ว ไม่เหมือนวัวเลยแม่
สะพานด้านหน้านะครับสัตว์เท้ากีบไม่สามารถเดินผ่านได้ครับ เพราะว่าเวลาเดินไปก็ตกร่องนะครับ
เป็นไงพี่ลิน
เพราะกวางเป็นสัตว์เท้ากีบไม่สามารถเดินต่อไปได้นะครับ
แม่ มันเหมือนวัว ไม่เสือดาวแล้วแม่
นอนแล้ว
เสือดาวแล้วแม่ อุ้ยมันมีสองตัว
ไหนอีกตัวหนึ่งคะ
แม่ค่ะอยู่ในถ้ำ
โอ้ตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำ
ใช่มันกำลังนอนพาอยู่แต่มันไม่ใช่นอนจริงมันจะลงน้ำแล้วแม่
ตัวนี้โอ้โห
แม่ถือหน่อยตัวใหญ่มากเลยแม่เอาถือ
พี่ลินระวังนะลูก
นี่
เขาเดินมาแล้ว
เลย โอ้
เป็นไงพี่เรียน
ตัวใหญ่มากเลยไหน ว้าว ตัวใหญ่ ก็เหมือนในมีเลยเนาะ เสือดาวเสือดาว ดำดาวอ่ะเนี่ย
จิงโจ้ จิงโจ้นอน
จิงโจ้กินหญ้าเหรอ จิงโจ้ จิงโจ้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 
ณจุดนี้นะครับผมสอนรับชมสัตว์เป็นเวลา 15 นาที
เห็นไหมลูกอยู่ข้างบนนะคะ แก้วจ้าแก้ว
เจียวเจียว
เข้าไปลงรถที่เคลื่อนที่นะครับ
แก้วจ้า
เขาบอกว่าอะไร
เห็นไหมเขากินแอปเปิลเขากิน
ห้ามจับ
ฝรั่งเขาบอกว่าห้ามเคาะกระจกค่ะ
ให้แบบทำแบบนี้
เป็นไง ชอบไหมน้องอิงฟ้าพี่ลิน
ชอบค่ะ
นกแก้วสวยไหม
เขากินกล้วยด้วย
ใช่ค่ะป่ะเราไปดูตัวข้างในกันดีกว่า
แต่เขาจะโตเหมือนแม่
ค่ะ
เพราะว่าเขากินผัก นกโพโกล่า
นกอะไรคะ
นกโพโกล่า
ยูฮูนกจ๋า
ไม่ใช่มันชื่อว่านกโพโกล่า
อุ้ย เหรอเขาคุยกับน้องอิงด้วยนะนั่นน่ะ ไปตามพี่ลินไปดูกัน
จ้ะ นกตัวนี้ชื่อว่านกแอนจิน
นกขุนแผน
นกขุนแผน
มาดูเขาแล้ว ยูฮู ยูฮู
อุ้ย
เขามีสองตัวนะในนี้
แม่มาดูไปดูตัวอื่น
ยูฮู ป่าไปดูอีกตัวกัน ได้เลยค่ะพาเพื่อนๆไปดูเลย วันนี้อากาศเป็นไงคะน้องไอริน
ตัวนี้นกแก้ว
ว้าว
นกแก้วค่ะ
นกแก้วโม่ค่ะ
นกแก้วมู นกแก้ว เขาชอบกินอะไร
เขาชอบกิน อะไรเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ผลไม้
อุ้ย สีเขียวนี่ไงเขากินผลไม้เห็นไหมนี่อาหารของเขาค่ะ
มาต่อไปดูนกตัวอื่นกันค่ะป้า
ไป น้องอิงฟ้าจะพาไปดูอีกค่ะ เนี่ยมีตั้งเยอะเลย นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นก็นกเหมือนเดิ้
โอ ยนกแก้วสีเขียว
ม แม่ไม่ใช่มันคือนกออมเปี้ยง
เหรอ
ใช่
นกออมปิ้งมีด้วยเหรอลูก
ใช่น่ะ นกออมเปี้ยง
<laughs> นกแก้วค่ะ
ไม่ใช่
อุ้ยเขามี
อันนี้เนาะ
อันนี้ให้กินด้วยนะแตงโม
อันนี้เนาะ
นกแก้วค่ะลูกนกแก้วค่ะแก้วจ๋า
คุณพเล่ อ๋อ มาต่อไปไปดูตัวอื่นกันค่ะ
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
มาแม่ไปดูตัวอื่น
แก้ว
แม่ไปดูตัวอื่นไหน
เดี๋ยวแม่ถ่ายนกก่อนแก้วจ๋า
แม่เจ้าไหนจะไปข้างบน
แก้ ว เข้าไปค่ะน้องอิงฟ้า ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เดินผ่านน้ำฆ่าเชื้อค่ะ โอ้มาดูนกค่ะดูข้างในหนูสีแดงๆหุ่นมาแล้ว โอ้สวยมากเลย
เอาแล้วมันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
ฮะอะไรนะลูก
มันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
กินสิเขาก็ให้อาหารไง
ไหนอ่ะ นกอะไร
จับนกเลย
นกอมปิ้ง
จับนกเลยนี่
นกบ
จับเลย
มาม่า อยากขึ้นข้างบนแล้ว
แก้วจ๋า แก้ว กุ๊กกู้ บินเลยอ่ะ เขาบินอ่ะเมื่อกี้อ่ะไม่ทัน
เมื่อกี้หนูดูทางนี้
อุ้ยดูดิเขาบินนะเขาจะกางปีกให้เราดูไหมเนี่ย
แม่มีหางด้วย
พี่ลินตัวนี้คืออะไรอ่ะนกกระจอกเทศไหมอ่ะ
อยู่ไหน
เนี่ยตัวที่อยู่ในน้ำอ่ะ ใช่ไหมคะ
ห่าน
อุ้ยมีห่านด้วย ห่านค่ะเนี่ยตัวดำๆอันนี้เนี่ยตัวเล็กๆนี่ไม่รู้อะไรอ่ะนกเป็ดไหม
เป็ด เป็ด
นกเป็ด
แม่รีบไปไหมรถมันจะไปแล้ว
อันนี้เขาก็จะทำเป็น อุโมงค์ขึ้นนะคะแล้วก็มีสะพาน
แม่แม่ เฮ้ย
โอ้โหอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อุ้ยบินไปแล้วค่ะ พี่ลินถ่ายรูปตรงนี้
มันคือสัตว์อะไรอ่ะ
สะพาน มีปลาด้วยค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปเลยค่ะ เหยียบน้ำทำไมลูกไป
มันคือน้ำล้างเท้า
ล้างเท้าค่ะลูกฆ่าเชื้อโรค
ล้างมือด้วยมือจะได้
ไปล้างมือก่อน
ล้างน้ำโอ้ รถแล้วอ่ะ
อันนี้นกอะไรพี่ลิน
นกกระจอกเทศ
นะครับที่ตรงนี้นะครับเพศผู้
ดูดิแขนอันนี้เลยเนาะพี่ลินนะ
ตัวจริงหรือตัวปลอม
พี่ลินหันหน้ามาหน่อยพี่ลิน
แล้วบอกใหญ่มากเลยนะบอก
ครับ ด้านซ้ายมือคือบ่อจระเข้นะครับห้ามลงเล่นน้ำนะครับ
เขาบอกว่าห้ามเล่น
ไปถ่ายรูปกับพี่หมีเร็ว พี่หมี เข้าไปค่ะ เร็วเร็วเร็ว
จับดีเข้าไปแล้ว
ไม่ไหวพี่หมีแล้ว
อะไรต่อ
โอ้
มาดู
เต่า
เต่า เต่าอยู่นี่มันมีสอง
โอเค เต่าอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆ
นี่ไงเต่าอยู่ฝั่งนี้มันมี1 2 3มันมีสาม จะยอมเลยอ่ะ
มาดูเต่ายักษ์เร็ว เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเลย
เฮ้ย แม่
โอเค
แม่เป็นนิทานเรื่อง
ค่ะ
กระต่ายกับเต่า ตาแจ๊ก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 เต่าตาแจ๊กจ๊ะเต่า
ดูค่ะ เต่าดักแดกดักแดก
แม่ทำไมหนูอยากไปดูข้างบนตรงนั้น
โอเคค่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บดูที่ไปดูในนั้นไง
ดูเต่าตัวนี้ดิลูกใหญ่มาก น้องอิงฟ้า
มันกำลังนอน มันกำลังนอนฟักไข่
หัวดุกดุก ตัวใหญ่มากๆดูหัว
แม่มันแม่กันเลยมันเหมือนกันเลย
ดูหัว ดูหัว
แม่เหมือนกันเลย
อุ้ยตัวใหญ่จัง
อุ้ย ตัวใหญ่มาก
เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
มันจะขึ้นไปไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นค่ะ เขาขึ้นไม่ได้
มันจะขึ้นไปตรงมันไดไหม หนูอยากลองจับเขาอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินกับเต่าเหรอ
อยากไปลองจับ
อุ้ย3ตัวเลย
มันเดินไปหากันมันมีหนึ่งสองสาม
อันนี้เม้นเผือกนะคะ
แต่มันเหมือนคาปิบาร่าเลยอ่ะแต่มันมีแหนบมันไม่เหมือนเลย
เหรอ โอ้ยได้ดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ
แต่มันจับใต้สะพานตรงนั้นเต็มเลยอ่ะ
โอเค
ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยมีตั้งหลายตัวจริงๆด้วย
นู่นอ่ะ แม่เห็นข้างล่างตรงนั้นไหม
จริงๆด้วยลูกนอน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 อยู่ตรงนั้นนะคะ3ตัว แสดงว่ามี4ตัวใช่ไหมอ่ะ
มันมีสี่
อืม
แม่มันอยู่ใต้สะพาน
นี่ดูใกล้ๆเลยค่ะ เม้นเผือก เม้นเผือกนะคะ
แม่หนูเห็นตัวหนึ่งมันนอนอยู่ข้างล่างตัวเดียว
โอเค
ห้ามกระเด็น ห้ามตะโกนใส่แล้วห้ามถ่ายรูป
เขาไม่ให้ถ่ายรูปใช้แฟลชค่ะ
ฮะ
ไม่ให้ถ่ายรูปใช้แฟลช อุ้ยตรงนู้นมีม้าลายด้วยนะลูก
ถ่ายรูปค่ะแม่ค่ะ
เห็นม้าลายไหมคะ
แม่
หืม
ห้าม
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศนะครับ จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ยังกระโดดเลยแล้วเนี่ย
แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนแสดงสัตว์โซนสุดท้ายแล้วนะครับ
ตัวไหมตัวไหมนี่นี่
ต่อไปนะครับ จะไปจอดตรงที่จุดขึ้นรถนะครับ
นกแพนกวิน มีกี่ตัวเอ่ย
มี หนึ่งสองสามแล้วก็ สาม
อยู่ในเป็นห้องแอร์นะคะ นกเพนกวินขี้ร้อน
มันมีสี่ตัว
เนี่ยสวนสัตว์เขาก็มีสัตว์เทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ มีเป็นซุ้มค่ะ ตอนที่เรามาตอนแรกเขาเปิดน้ำใช่ไหมคะน้องเอลิน
ใช่
แต่ว่ากลับมาน้ำไม่มีแล้ว <laughs> พี่เอลินบอกว่าจะไปเล่นน้ำเหรอคะ
นั่นไง
จะไปเล่นน้ำในอ่างใช่ไหมคะน้องอิงฟ้าเล่นไหม
แม่แต่ว่าให้แม่นั่งรอ
โอเคแม่นั่งรอค่ะ
หนูจะเล่นใกล้ๆแม่
โอเค อันนี้สวนสัตว์เขาก็มีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันค่ะ
โอ้โห แค่กระเป๋า
เอ๊ะเรียนตรงนั้นลูกบอลแบบเยอะเลย แต่ว่าน้ำลึกไหม อุ้ยน้องเอียงไปเล่นอ่างนู้นดิลูกบอลเยอะ ไปเล่นกับเพื่อนแล้ว ลูกบอลเยอะจังอ่างนี้ มาเล่นอ่างนี้แล้วน้องอิง
ไปเล่นกัน
<laughs> เจ็บไหมล่ะ เดี๋ยวกระโดดแรง
มารับลูกบอลกันไหม
ไปเล่นอ่างกับพี่เร็ว
จะนอนไม่สวนไหนนะ
ตัวโน่ไม่ลูกบอลไหม
ไปเก็บ
นอกก็จะตก
ยังก่อนตอนนั้น ยังก่อนพ่อดา พ่อดา ยังก่อน
ปลาจะโตนเด้อน้ำเขาได้
เอาละไป
ลึกไหมลูก ลึกไหมคะ
กิจกรรมของเรานะครับมีจนถึงวันที่ 16 นะครับเมษายนนะครับ
เมษายน ใช่ค่ะ
ของรางวัลละกิจกรรมของเรานะครับมีจนถึงวันที่
ลึกไหมลูก ลึกไหมคะ
16 นะครับเมษายนนะครับ
เมษายน ใช่ค่ะ
ของรางวัลละ
ป้าลุกมาแล้ว
อย่าเพิ่งลงเจ้าของว่าน้ สาม พี่เรียน <laughs> เป็นไง
มันแบบมันจะจมน้ำอ่ะ
เออ ระวังด้วยนะ ระวังนะ
นิ่มๆ
14 นาฬิกา ขณะนี้นะคะเวลา 13 นาฬิกา 47 นาทีอีกสักครู่การแสดงจะเริ่มแล้วท่านสามารถไปซื้อตั๋วชมกันได้ณจุดแสดงความสามารถสัตว์ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังของอาคารศูนย์อาหาร หรือด้านข้างกับจุดบริการขึ้นรถชมสัตว์ในอัตราค่าบริการผู้ใหญ่ 30 บาท 70 บาทค่ะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะถึงนักท่องเที่ยวท่านใดที่จะชมการแสดงความสามารถสัตว์รอบเวลา 14 นาฬิกา ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา 47 นาทีอีกสักครู่การแสดงจะเริ่มแล้วท่านสามารถไปซื้อตั๋วชมกันได้ณจุดแสดงความสามารถสัตว์ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังของอาคารศูนย์อาหารค่ะ
ทำไมมันมีเสียงแบบนี้อ่ะ อ้าวจะตก กลัว ดาเวจะไปเล่น กลัวเหรอ วันเลิศ มามาอุ้ม ไม่อยากเล่นแล้ว อันนี้แม่พอแล้วน้องไม่อยากเล่นแล้ว กลัวอีกได้ไหมอ่ะ โอ้แม่หนูว่าได้อันนี้จะขาดแล้วนะตูดหนูเนี่ย แม่ตูดหนูจะขาดแล้ว พอแล้วตูดหนูจะขาดแล้ว แม่ฟลามิงโก้มันน่ารักไหมอ่ะ
น่ารักค่ะ สีชมพู
แต่ทำไมหนูว่ามันไม่น่ารักพอมันกินอาหารนะแม่
น่ารัก
เราเดี๋ยวให้มัน แม่น้องอิงให้หนูกินด้วย
ช่วยกันค่ะ
แม่หนูทำยังไงน้องอิงก็
เด็กๆน้องฟลามิงโก้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ชอบไหมวันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์สนุกไหมลูก
เย็นนอน
เรามาบอกลาเพื่อนๆกันก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะเป็นทำอะไรกันใช่ไหม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย